สวัสดีครับ คือวันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นลูกสูบนะครับผม คือเราจะเริ่มที่ Simulation Express เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Tool ครับผม แล้วก็ Express Product นะครับ แล้วก็ที่ Simulation Express ครับผม กด Next ครับ แล้วก็จะมี Fixture นะครับผม อันดับแรกเราต้อง Add Fixture ก่อนครับ ซึ่ง Add Fixture ก็คือจุดรองรับครับ เราจะเริ่มที่จุดนี้ครับผม นี่ คือจะมี 4 จุดนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับผม อันดับต่อไปให้กด next ครับ แล้วเขาจะให้ add load นะครับผม ซึ่ง load นี้เราจะเป็น add a force ครับ ซึ่งเป็นแรง ซึ่งแรงในที่นี้จะเลือกเป็นด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็แรงทั้งหมด 500,000 นิวตันครับ กดเครื่องหมายถูกครับ เมื่อกดเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วก็กด next ครับผม ต่อไปเขาจะให้เลือกไปที่ material นะครับ ซึ่ง material เราจะเลือกในที่นี้เราจะเลือกเป็นเหล็ก AISI 304 ครับ ซึ่งมี elastic modulus นะครับ อยู่ที่ 190,000 เมกะปาสคาลครับ อัตราส่วนปัวซองอยู่ที่ 0.29 ครับผม Shear modulus นะครับ อยู่ที่ 75,000 เมกะปาสคาลครับ แล้วก็ yield strength อยู่ที่ 0 206.807 เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็กด apply ครับ แล้วก็ close ไป ต่อไปก็ next ครับ แล้วก็ run simulation เลยครับ ซึ่งในที่นี้จะมีค่า safety factor อยู่ที่ 1.8 เองนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3 1.8 ซึ่ง safety factor เราต้องการอยู่ที่ประมาณ 2-3 นะครับ ทีนี้เราจะมาแก้กันที่ เราจะมาเพิ่มแรงแล้วก็เปลี่ยนวัสดุนะครับ ซึ่งเพิ่มแรงเราจะเพิ่มเป็นสักประมาณ 600,000 ครับ เครื่องหมายถูกไปครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนที่ material ด้วยนะครับ ซึ่งที่นี้เราจะเปลี่ยนเป็นเหล็ก AISI 1020 นะครับ ซึ่งมี elastic modulus นะครับ อยู่ที่ 200,000 เมกะปาสคาล อัตราส่วนปัวซอง 0.29 ครับ Shear modulus อยู่ที่ 77,000 เมกะปาสคาล แล้วก็ yield strength อยู่ที่ 351.571 เมกะปาสคาลครับ กด apply ไป กด close นะครับผม แล้วก็ไปที่ run ได้เลยครับ แล้วก็ run simulation ครับ ซึ่ง yield strength อยู่ในที่นี้อยู่ที่ 2.6 นะครับ ซึ่งที่เราต้องการพอดีเลย แล้วก็ความจุดคลากนะครับผม ในที่นี้ที่เยอะที่สุดไม่น่าจะมีเลยครับ แล้วระยะยืดหด ก็จะหดได้ประมาณถึงเนี่ยครับผม โอเคครับผม แล้วผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ